ไลฟ์สด เอ๊ะอันนี้อันนี้ไลฟ์จริงแล้วเลยใช่ไหมครับพี่
ไลฟ์แล้วนะคะ
ใช่แล้วครับผม
โอเคเดี๋ยวน้องแชร์ให้
ฝากทีมงานหญิงลีแชร์หน่อยนะคะ ให้พี่รักบอกพี่สนแชร์
รอสักครู่ ไลฟ์ยังไม่ขึ้น
สำหรับข่าวสด
ข่าวสดบันเทิงข่าวสดบันเทิง
อ๋อครับผมครับ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเดี๋ยวน้องก็ไลฟ์เดี๋ยวพี่สวัสดีไปก่อน
เดี๋ยว ได้พี่
อ่าสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่ บ
ห้องรับแขกข่าวสด
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับพี่หญิงลีแล้วก็พี่ตรีชัยณรงค์นะคะ
สวัสดีแฟนๆข่าวสดนะคะ
สวัสดีครับ
น้องตีแชร์ไปก่อนเนาะ
กำลังหาเพจครับผม
<laughs> เดี๋ยวของหญิงลีก็แชร์ด้วยนะคะ วันนี้ยินดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาทักทายมาหาพี่น้องแฟนๆข่าวสดนะคะ หญิงลีมาในตรีมผ้าสิ้นลาย
อื ม
สีที่เราเย็นสดชื่นกับเครื่องดื่มแลคตาซอยค่ะ
อืมเรียกว่าแบบเป็นการจับคู่เฉพาะกิจในแคมเปญสุดพิเศษเลยใช่ไหมคะพี่หญิงลีเป็นยังไงคะสำหรับเพลงนี้ในแคมเปญนี้แลคตาซอยแซ่บ
พี่ตุ้ยน้องหาไม่
เอาจะแบบมอง
คักมากหลาย
ค่ะ เป็นแคมเปญของการจับคู่สำหรับศิลปินทางอีสานนะคะ
ให้พี่ตุ้ยให้
โดยเฉพาะหญิงลีกับน้องตรีที่
ครับ
ได้ร่วมงานกับแลคตาซอยมาเป็นปีที่สอง
ปีที่สองใช่
ต่อจากปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็เป็นเหมือน อ่า energy ของพลังหนุ่มสาวที่ให้พี่น้องประชาชนหรือคนที่ดื่มแลคตาซอยเนี่ย ก็เหมือนแบบมาดื่มกับพวกเราด้วยความสดชื่นสดใสในหนุ่มสาววัยรุ่นค่ะ
จริงๆเราจริงๆต้องบอกว่าอ่า แลคตาซอยเนี่ยอยู่กับคนไทยมายาวนานมากๆนะครับผมแล้วเรารู้สึกว่าตัวผมตัวในส่วนของตัวตีเองนะครับตีรู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากเพราะว่านี่เป็นเป็นปีที่สองแล้วที่ผู้ใหญ่ยังให้โอกาสของเราอยู่นะครับผมอย่างปีที่แล้วเป็นแลคตาซอยห้าบาทนะครับเป็นกล่องเล็กใช่ไหมครับส่วนมาปีนี้เรา turn pro ครับผม <laughs> ตัวเรียกว่า turn pro แล้วมันเป็นกล่องใหญ่แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้แลคตาซอยนะครับนอกจากจะมีแบบกล่องแล้วพี่ ยังมีแบบขวดครับผมแบบขวดเปิดดื่มได้อีกแบบสะดวกสบายมากครับผม
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า เราก้าวล้ำขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง turn pro turn pro
เรียกว่าพี่หญิงลีกับพี่ตรีก็คือเป็นแฟนแลคตาซอยดื่มเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับหญิงลีก็ดื่มมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วยิ่งมาปีหลังๆที่หญิงลีก็เหมือนแบบหลายๆคนเป็นห่วงเป็นใยในการเจ็บป่วยหญิงลีก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรที่มีประโยชน์หญิงลีก็หามาดื่มมาทานเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ในส่วนของแลคตาซอยก็สามารถทำให้เราได้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจากนมถั่วเหลืองนะคะทำเป็นโปรตีนจากนมถั่วเหลือง
ใช่
แล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็มีหลายรสชาติ
ใช่ใช่ใช่
เราแบบถ้าเป็นหญิงลีก็จะชอบรสที่มีคอลลาเจนสีชมพู
สีชมพูใช่
ใช่คือหญิงก็ดื่มทุกรสแต่ว่าคือ original ก็คือกล่องสีน้ำเงินนะคะตอนนี้ก็มีฝา
ใช่กองสีฟ้าใช่ครับ
กล่องสีฟ้าสีน้ำเงินใช่คือโดยเฉพาะน้องตรีบอกว่าตอนนี้มีฝาเปิด
ฟ้าสีน้ำเงินใช่ เป็นขวดใช่ครับ
พัฒนาการเป็นฝาเปิดเป็นขวดก็ง่ายขึ้นทำให้พี่น้องประชาชนได้ดื่มแล้วสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นดื่มต่ออีกวันหลังได้นะคะเพราะว่าเอ่อเมื่อก่อนนี้ถ้าเราดูดเป็นเป็นเจาะเป็นขวดเป็น
เออ
เป็นเป็นกล่องก็คือดื่มให้หมดอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องดื่มให้หมดแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นขวดแต่แต่มันพอมันเป็นแบบขวดเรายังดื่มไม่หมดเราก็ปิดฝาแล้วเราก็ แช่ตู้เย็นได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยเออมันก็ยังแบบยังยังได้เขาเขาเรียกว่ามันมันมีข้อดีที่มากขึ้นนะครับผม
จ้า ค่ะ
ค่ะสำหรับในปีนี้แคมเปญสุดพิเศษสำหรับพี่หญิงลีกับพี่ตรีเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคอนเซ็ปต์
อืมเพลง
และจะซอยแซ่บแพ็กมากหลายเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ
ดีมาก
ปีปีนี้ก็ปีนี้เราอย่างที่บอกเรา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  turn pro แล้วนะมาเป็นกล่องใหญ่เพลงก็เลยจะต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่า
อ่า
เมื่อก่อนเราก็จะคุ้นชินอะแลคตาซอยห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาพอมาพอมาปีนี้ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราอีกหนึ่งปี
อ่า
พอเรา เปลี่ยนมาเป็นกล่องใหญ่เนี่ยก็ต้องมีเพลงใหม่
อ่า
เพลงใหม่ต้องบอกว่าสนุกน่ารักถ้าเต้นมีท่าเต้นน่ารักน่ารักเนาะพี่หญิงเนาะ
ใช่ค่ะ ชื่อเพลงแซบคักมักหลายนะคะ ซึ่งมีน้องเอ่อน้องตรีนะหญิงลีแล้วก็มีหมู่มวลที่ถ่ายทำ เอ็มวี Music Video
เอ็ม วี ด้วยกันใช่
มีทีมเต้นเยอะแยะอยากให้แฟนๆเข้าไปชมใน YouTube ช่อง Grammy Gold Official นะคะ เพลงแซบคักมักหลายนะคะซึ่งพวกเราเต้นกันอย่างสนุกสนาน
อ่า
ทำให้พวกเรารู้สึกว่ามีสีสันกระปี้กระเป๋านะคะทำให้เหมือนเรามาตื่นตัวกันนะคะ เพราะว่าหญิงลีก็แบบ มีเพลงหลากหลายเหมือนกัน อย่างเช่นคาเฟอีนหญิงก็ซอยซอยทากาแฟมันขมมันดื่มนมนะจ๊ะ
อ่าขายนมขายนม
ดื่มนมหลังจากซอยนะจ๊ะเห็นบอก
เข้ากับเพลงพอดี
เออ
<laughs>
สุดยอดมากเลย
matching กัน
ค่ะ
matching กันเลยแบบนี้อืม
ใช่ค่ะ
อันตีก็ต้องเต้นด้วยกับพี่หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับเต้นด้วยกันเต้นด้วยกันแต่
อ๋อตี
เต้นค่ะ
ว่าต้องบอกว่าถ้าถ้าเต้นมันน่ารักถ้าเต้นมันน่ารักมากๆเลยนะครับอยากให้น้องๆพี่ๆทุกคนแบบลองไปชม เอ็ม วี แล้วก็แกะท่าเต้นมาแล้วก็เอามาเอามาเต้นลงในแพลตฟอร์มต่างๆ
ได้เลย
เออ
ของโซเชียลอ่ะ
ก็เต้นคนละแนวอย่างอย่างหญิงลีก็จะเต้นแบบเซ็กซี่ผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมอย่างอย่างอย่างของน้องตรีเขาก็จะเต้นแบบแข็งแรงแบบ
ได้เลย คือ
strong sportman อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ผมผมไม่ถนัดท่าไหนเลยครับผมถนัดท่าซอยซอยซอย
เข้าใจ คือมันเต้นง่ายผู้ชายก็
ใช่
เออเออเออ
คือ เต้นให้มันเป็นท่าแล้วก็แข็งแรงเท่านั้นเขาอาจจะไม่ได้เต้นหวานแหววเหมือนหญิงลีเขา
ใช่ครับ
เออ
อาจจะเต้นแบบแข็งแรงไปเลยค่ะทุกคนเต้นได้เลยค่ะ
เออ
คือต้องบอกว่า
ยอดวิวเพลงนี้มันก็ไม่ธรรมดาแล้วด้วยเหมือนกัน
เพลงสนุก
ค่ะ
เพลงสนุกท่าเต้นน่ารักนะฮะต้องลองไปฟังดูที่สำคัญอ่าเรา เพิ่งจะปล่อยเพลงไปได้แปดวัน
เออ
ตอนนี้แตะหนึ่งล้านวิวแล้ว
ล้านกว่าแล้ว
ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณแฟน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 ๆแลคตาซอยเพราะว่าแลคตาซอยอยู่กับคู่กับคนไทยมายาวนานอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
พอจะ sample สักนิดนึงได้ไหมคะท่าเต้น
ถ้าได้เหรอฮะ
ถ้าเต้นเหรอคะ
มากหลายอะ
ซอยซอยซอย
เปิดเพลงมาเลยค่ะทุกคน
อ่าว่าแบบอยากรู้ว่า
เพลงนี้ง่ายมากขออนุญาตวางไมค์นะคะ
อ่ะเดี๋ยวน้องถือให้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาเปิดเพลงมาก่อน
โอเค
ถ้าเต้นอย่างนี้นะคะ
ซอยซอยซอยเพิ่มพลังแรงใจ
ซอยซอยซอย
ใช่ไหม
ซอยซอยซอย ฮักกันสักหน่อย
อ่ะสักหน่อย
เปิดไหมคะต้องเปิด
ซอยซอย
คอยคอย
นะคะ
คอย
อ่ะเดี๋ยว
คอย
บอกว่า
เราจะมีเพลงเปิดให้นะคะ
คอยคอยให้บอกว่า ค่ะ
อ่ะอ่ะหนึ่งสอง
อ่ะ
ถ้าซอยซอยย้ำมากเลยครับ
ขอขอขอรีแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวร้องด้วย
โอเค
ไม่หวั่น
ไปดื้อดื้อดื่มเพิ่มพลังแรงใจ
เติมใจเติมใจเติมใจให้เธอก็คุ้มคุ้มคุ้มไป
ไป
ซอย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 บอกฮักกันสักหน่อยคอยคอยคอยบอกว่าฮักกันบ่อยๆฮักมากหรือว่าฮักหน่อยเติมใจให้กันบ่อยๆซอยซอยซอยให้บอกฮักแซ่บคักมักหลาย
เฮ้ย ไป ให้บอกว่าฮัก
โอ้เต้นตอนนี้มันเต้นแรงไม่ได้ต้องถือไมค์ดูใน เอ็ม
ต้องไปดูเอ็ม
วี
วี
มิวสิกวิดีโอเต้นแรงมากหญิงลีเต้นแรงแบบว่ากระโปรงเด้งนึงนึงนึง
เต้นน่ารักก็เต้นน่ารักใช่ครับ
ได้โหนี่ขนาดแบบนิดเดียวนะน้ำจิ้มนิดนึง
ขอบคุณมาก
ตอนเอตอนถ่าย เอ็ม วี แสดงว่าแบบเต็มที่กันมากเลย
เต็มที่กันมากเต็มที่กันมาก
ตากแดดค่ะไม่หวั่น หญิงลีไม่หวั่นเลยนะคะตากแดดทั้งวันแบบว่าเอ้ยทำไมเอ่อหน้าอกเปิดทำไมเป็นคลื่นอ่านึกว่าไปชายทะเลมาเป็นคลื่นด้านบนแบบ
ใช่ เออ คือแดดแรงมากนะครับในวันถ่ายครับมีแต่พวกเราคือ
สู้ค่ะสนุกค่ะลืม
สู้มากทีมงานทุกคนเบื้องหน้าเบื้องหลังสู้กันหมดมากๆเลย
เราลืมว่ามีแดดร้อนไปเลยค่ะมันสนุกเหลือเกินค่ะ
ใช่ มันสนุกใช่ครับ
ถามเรื่องชุดนะคะชุดน่ารักมากเลยคอนเซ็ปต์สำหรับแคมเปญนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ก็ ต้องบอกว่า
เป็นตรีมผ้าสิ้นอีสานค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับด้วยความว่าเราอ่ะเป็นศิลปินทางนักร้องลูกทุ่งแล้วก็เป็นลูกทุ่งอีสานด้วย อ่าทางแลคตาซอยก็เลยสอดแทรกการใส่แบบผ้าไทยผ้าอีสานเข้าไปเพื่อให้เหมือนเหมือนชูเอกลักษณ์ของเราว่าเราเป็นนักร้องทางทางอ่าเป็นนักร้องลูกทุ่งอีสานแต่ว่ายังก็ยังมีความ modern และนำสมัยอย่างพี่หญิงลีก็มีสอดแทรกความแบบเป็นเนี่ยหนัง
ร็อกเกอร์สาว เกอร์สาวก็มา
ต้องขอบคุณ costume ครับขอบคุณทาง costume ของทางแลคตาซอยที่ที่ออกแบบได้ได้น่ารักชุดของพี่หญิงก็น่ารักมากนะครับผมแล้วก็ของตีเองผมก็รู้สึกว่าเออชอบมัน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 ดูเป็นเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก็ให้อยู่ ก็ให้อยู่ในคอนเซปต์ของความเป็นเอกลักษณ์ของของหญิงลีนะ
ล่าสุด
สวยมาก
ติดเลี้ยว เพชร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 ติดกระโปรง
เพช รรวยมาก รวยมากเพชรติดกระโปรงก็คืออย่างอย่างคอนเซปต์หญิงลีก็คือมีเอกลักษณ์ที่จะเป็นทรงผมจำ
อืมใช่ครับ
นะคะทรงผมที่หลายๆคนเรียกว่าทรงก้นหอยก้นก้นหอยนาก้นหอยโข่ง
อืม
แล้วก็อย่างก็มีแบบเอออารมณ์แบบคลาสสิก
ใช่
หนังบ้างร็อกเกอร์บ้างนิดหน่อยแล้วก็
ใช่ พี่หญิงแบบ
กระโปรงเต้น
ชุดจะเป็นสไตล์ของแกแบบนี้เลยแต่ว่าเราแค่ใช้ผ้าไทยในการตัดแค่นั้นเอง
จ้าแล้วก็เป็นลายผ้าสิ้นไทยนะคะ
ใช่
เห็นว่านอกจากความสนุกที่ได้ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วจะมีการลงไปคารวะคาราวานสัญจรเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อใช่เลยแคมเปญอะไรพี่
คาราวานสัญจรแซบคักมักหลายคอนเสิร์ตแซบคักมักหลายกับแบล็กตาซอยค่ะ
ใช่ครับแซ่บคักมักหลายสัญจร
จ้า
ที่เราจะไปหาพี่น้องอ่าพี่ๆน้องๆทางภาคอีสานหลายๆจังหวัดนะครับผม
หลายจังหวัดเลยนะคะ
แม่นครับผม
ไม่ได้ไปเฉพาะหญิงลีกับตรีเท่านั้นอาจจะยังมีศิลปิน
ทีมงานเราเยอะแยะเลยครับ
พิธีกรดาราศิลปินและแดนเซอร์ทีมงานใหญ่เลย
อันนั้นก็ ต้องรอติดตามใช่ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ว่าจังหวัดไหนมีใครบ้างแบบนั้นเนาะ
ใช่ใช่แมนแมนครับใช่
คงจะมีเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปทางเพจแกรมมี่โกลทางเพจแลคตาซอยเพจหญิงลีเพจน้องตรีชัยณรงค์ค่ะ
ใช่ครับติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวได้ที่เพจ
เอ็นซอย
แลคตาซอยคลับ
Yeah, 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 yeah.
<laughs> แล้ว ช่วงนี้นอนน้อยอาจจะสมองแบงค์ๆนิดนึงนะครับผม
อ่ะอย่างอัปเดตผลงานหน่อยค่ะตอนนี้ซิงเกิลใหม่ของตัวเองเป็นยังไงบ้างคะพี่หญิงลีของพี่หญิงค่ะ
เอ่อซิงเกิลใหม่ของหญิงลีคือเพลงคาเฟอีนนะคะ
อ่าตอนนี้แบบโอ้โห
ทะลุไปเท่า
<laughs>
หลอนไปแล้วฟังจนทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเนาะ
ไหร่แล้วไม่รู้อืม
ก็ขอบคุณแฟนๆมาก เนื่องจากว่าแฟนๆก็คงจะเก็บกดกันมาหลายปีสองพวกเราก็คงจะกักตัวกันมา แล้วพอได้มีโอกาสมาเอ่อเติมพลังเติมความสุข เพลงคาเฟอีนก็เลยมาเติมเต็มให้ทุกคนได้ทำ challenge ทำคลิป แล้วก็ร้องเพลงง่ายๆ ท่าเต้นง่ายๆ จังหวะสนุกๆนะคะ หญิงลีก็ขอบคุณแฟนๆสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจของเอ่อความบันเทิงเรื่องเพลงยังตำหนิยังว่าอยู่ว่าเพลงอะไรนู่นนี่นั่น ก็ขอเชิญเข้าไปฟังเพลงเต็มในช่อง YouTube Grammy Gold นะคะ เพราะว่าเพลงคาเฟอีนน่ะมันเป็นจังหวะที่ดีและสมบูรณ์และก็เนื้อเพลงสอดสอดแทรกไปถึงความรักทำให้คนตาบอด เราก็เลยอยากให้ตาสว่างก็เลยดื่มเครื่องดื่มแบบเป็นพวกกาแฟอะไรดีคิสซี่คาปูชิโน่ถามตัวเองตอบตัวเองในเพลงนั้น เป็นเป็นความตลก เป็นความสนุกเพลงเป็นเพลงตลกอะค่ะ ไม่มีสาระจริงๆ ถ้ามีสาระ
เราก็อยากให้ทุกคนสนุกเฉยๆ
มันจะเหนื่อยไปค่ะค่ะนะคะ ส่วนน้องตรีก็จะเป็นเพลงอะไร
น้องตรีค่ะตรีค่ะ
ของตีเหรอครับผมก็เอาความจริงก็คือฝากผลงานเพลงทั้งเก่าและใหม่นะครับผมหาฟังได้ใน YouTube ตอนนี้ก็ปล่อยอัลบั้มใหม่กับอัลบั้มหาแสงไปแล้ว
ฉันเห็นฉันเห็นเธอขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง
<laughs> ก็เป็นทุกข้อความครับทุกข้อความทุกข้อความก็มีท่าเต้นเหมือนกันแต่ที่สำคัญฮะนอกจากเพลงทุกข้อความต้องไปฟังเพลงนี้ด้วยครับแซ่บคักมากหลายต้องไปฟังด้วยฮะเพลงนี้
คือเป็นเบอร์เพลงอะไรคะทุกข้อความ ช่อง Grammy Gold Official นะคะ ก็คือหญิงลีและตรีชัยณรงค์ในตรีมผ้าสิ้นลายสีฟ้ากับเพลงแซ่บคักมากหลายนะคะเครื่องดื่มแลคตา
ใช่ แล้วช่อง YouTube Channel ของเล็กตะซอยด้วยครับผมได้ฝากด้วยกับแซ่บคักมากหลายพวกเราสองคนนะฮะเต็มที่มากเต็มที่แฮง
ซอย จริงๆค่ะ จริงๆค่ะ เราภูมิภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าเราตั้งใจดูแลตัวเองดื่มเครื่องดื่มแลคตาซอย
มือมือนันไทยเอ็มวีมือไทยเอ็มวีนั่นตอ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 นเช้าเช้ามาเราก็เต็มที่แบบคุณด้วยความมันสู้แดดใช่ไหมพี่พอถึงตกกลางตกตกเย็นมาพอใกล้จะเลิกงาน
เอ๊ะแล้วทำไมมอมแมม <laughs> เต็มที่มาก
คือมันเต็มที่ไงครับมันเต็มที่มาก
ทำไมฉันมอมแมมขึ้นนะแต่ว่ามันโอเคค่ะ
อ่า
สนุกมันสนุก
อ่า
สนุกค่ะ
เอ็มวีน่ารักสนุกภาพสวยครับต้องไปดู
มันคุ้มมาก คุ้มกับการที่เราแบบตั้งใจแล้วภาพก็ออกมาสวยนะคะ
ใช่ กองถ่ายก็ทำทำงานน่ารักใช่ใช่ใช่
สดชื่นมาก โดยเฉพาะน้องๆ หนูๆ ที่เต้นใน เอ็ม วี อ่ะ เด็กนักเรียน คุณตาคุณยาย วินมอเตอร์ไซค์ หลากหลายสาขาอาชีพในในเพลงแซ่บคักมากหลายเลยค่ะ
ใช่เหมือน เหมือนกับว่าเขากำลังจะบอกว่าแลคตาซอยเนี่ยดื่มได้ทุกเพศทุกวัยใครๆก็ดื่มได้
จริงค่ะ ค่ะ เพราะเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์
ครับผม เครื่องดื่มที่
มีโปรตีนจากนมถั่วเหลืองค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับให้พลังงานใช่
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หญิงลีแล้วก็พี่ตรีมากเลยนะคะที่นำแคมเปญดีๆมาฝากแฟนๆของเราชาวข่าวสด
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนๆข่าวสดค่ะ
ขอบคุณข่าวสดบันเทิงครับผมยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกันครับกับแคมเปญนี้นะครับผมแซ่บคักมากหลายสัญจรไว้รอติดตามกันครับ
เย้
เย
ขอบคุณค่ะ
้
ซอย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 แม่ค้าหน่อย
ซอยซอยซอย
หัวขาดไม่ทัน โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้
ขอบคุณ